คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่าน
ข่าวดี ข่าวดี มีข่าวดีมาบอกเพื่อนเกษตรกรทุกท่านพบกับงานขายครั้งยิ่งใหญ่ จัดหนัก จัดเต็ม ร้านดาวการเกษตร บ้านกระดานหน้าแกล ร่วมกับบริษัทเคมีชั้นนำมากมายกว่า ยี่สิบ บริษัท จัดงานขายสินค้าเคมีเกษตร ลดจริง แจกจริง ลดสถานไร่ ให้สถานนา ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนนี้ในงานพบกับสินค้าราคาพิเศษ รับส่วนลดได้ของแถม ซื้อปั๊บรับเลย ไม่ต้องรอ มีอาหารเลี้ยงฟรีตลอดงาน อย่าลืมพบกันที่ร้านดาวการเกษตร บ้านกระดานหน้าแกล สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนนี้
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้